โอเค สวัสดีครับผม มาพบกับไรเดอร์ทรัคไทยแลนด์ช่องที่มีสาระและไม่มีสาระปะปนกันไปนะครับ ถ้ายังไงฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผม เดี๋ยววันนี้จะพาไปซ่อม เขาเรียกอะไรล่ะ แวคคัมเทอร์โบนะครับผม เดี๋ยวจะพาไปลองเช็คดูนะครับ เนื่องจากแวคคัมเทอร์โบผมอ่ะมันติดติดดับดับมาสักพักใหญ่แล้วนะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้จะพาไปเช็คดูนะครับว่ามันเกิดจาก ตัวไหนนะครับผมโอเคเดี๋ยว ไปชมกันเลยดีกว่า เดี๋ยวขอเดินทางไป ที่บริษัทก่อนนะครับผมไป แดดแรงแต่เช้าเลยนะทุกคน สภาพ แดดเปรี้ยงเลยตอนเช้า โอเคครับไปกันยาวๆเลย เดี๋ยวไป ค่อยไปว่ากันที่บริษัทเลยแล้วกันนะครับผมไป
ครับก็มาเริ่มกันเลยนะครับผมก็ ไอโซลินอยด์ 3ตัวนี้นะครับมันอยู่ ฝั่งล้อหน้าข้างขวานะครับผม อยู่ข้างหน้าล้อหน้าเลยนะครับผม ก็จะเจอเป็นกล่องสีดำๆนะครับผมแล้วก็เปิดมาก็จะเจอโซลินอยด์3ตัวนะครับแล้วก็ดึงปลั๊กออกนะครับผม ดึงปลั๊กออกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้หาสายไฟนะครับสายลบ1เส้นนะครับผูกไว้กับน็อตนะครับตัวไหนก็ได้นะครับผมส่วนผมเลือกน็อตตัวข้างบนนี้นะครับ แล้วก็ลากสายบวกนะครับมาจากแบตเตอรี่เลยนะครับผม ลากมา1เส้นนะครับ อันนี้ผมเทสให้ดูนะครับที่เห็นประกายไฟอยู่นี่นะครับผมว่ามันไฟมันมาแล้วนะครับ ต่อมาก็ให้ ขันน็อตนะครับ ตัวที่เราผูกสายกาวนะครับก็ขันน็อตให้แน่นนะครับผม ซึ่งใครไม่ขันก็ได้นะครับแต่ก็รัดสายไฟให้แน่น เพื่อไม่ให้มันหลวมนะครับ ที่เห็นอยู่นี้เป็นเพียงการเทสระบบโซลินอยด์วาล์วนะครับ ว่ามันยังใช้ได้อยู่หรือเปล่านะครับผมซึ่ง การเทสใช้ ขั้วลบนะครับด้านซ้ายนะครับขั้วบวกด้านขวานะครับผมก็ลองเทสดูว่ามันมีเสียง วาล์วเปิดไหมนะครับผม ก็เทสเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สรุปก็คือเจ้า 3 ตัวนี้ก็ยังใช้ได้ปกตินะครับผม นี่นะครับ มันจะมี 2 ขาแบบนี้นะครับผม ข้างซ้ายนะครับเป็นสายลบนะครับ ข้างขวาเป็นสายบวกนะครับผม ก็เวลาเช็คจิ้มสายไฟก็ระวังสายมันโดนกันนะครับ
ก็สรุปเจ้าปลั๊ก3ตัวนี้ ไม่มีปัญหานะครับผมไอตัวโซลินอยด์3ตัวนี้ตัว1 2 3นะครับไอตัวนี้1นะครับ นี่1 2นะครับ3นะครับผม ปลั๊ก3ตัวนี้ไม่มีปัญหานะครับผม ก็ เดี๋ยวต้องให้ช่างนะครับ เช็คไฟนะครับผมกล้องอีกทีนะครับว่ามันไฟมันไปไหนนะครับผม ถึงไม่ยอมมาที่นี่นะครับ โอเคก็ต้องพึ่งช่างนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับวิธีเช็คโซลินอยด์3ตัวนี้ครับโซลินอยด์วาล์วนะครับผม ก็ ตัวนี้นะครับเป็นโซลินอยด์เวคคัมตัวนี้นะครับผม อยู่ฝั่งล้อหน้าข้างขวานะครับผมก็ประมาณนี้วิธีเช็คนะครับผมก็สรุปแล้ว3ตัวนี้ใช้ได้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามมาได้เหมือนเดิมนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย